รวมวิธีมีเงินใช้ด้วยรถตู้หนึ่งคัน ในบรรดายานพาหนะทั้งหลาย รถตู้ถือว่าเป็นรถในฝันของใครหลายคน จุดเด่นของรถตู้คือสะดวกสบายเหมาะกับการใช้เดินทางไกล แต่ด้วยความสะดวกสบายนี้ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูง และที่เห็นคนออกรถตู้ส่วนใหญ่มักจะมีแผนที่จะนำมาสร้างรายได้ในแบบต่างๆ เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม คิดว่าใครที่มีรถตู้ของตนเอง หรือกำลังคิดจะซื้อรถตู้หนึ่งคันไว้หารายได้ ควรรู้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับรถตู้ก่อนว่าเป็นอย่างไรและจะมีวิธีการหาเงินแบบไหนได้บ้าง ค่าใช้จ่ายที่มาพร้อมรถตู้ ถ้าเริ่มต้นลงทุนรถตู้ป้ายแดงมือหนึ่ง ราคาประมาณอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและยี่ห้อ อัตราในการผ่อนชำระต่อเดือนก็ขึ้นอยู่กับการวางเงินดาวน์ โดยเฉลี่ยราคาผ่อนต่อเดือนประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือถ้าจะเลือกเป็นรถตู้มือสอง ราคาก็ขึ้นอยู่กับรุ่น ยี่ห้อ และปีที่ผลิต รวมถึงอายุการใช้งาน ตัวรถตู้อย่างเดียวไม่ว่าจะเริ่มต้นจากมือหนึ่งหรือมือสอง ก็ต้องมีเงินสดสำหรับการวางเงินดาวไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท ขึ้นอยู่กับการเลือกยี่ห้อ รุ่น รถ อายุการใช้งาน นอกจากนี้ต้องคิดถึงเรื่องของภาษี ซึ่งรถตู้มีอัตราการจ่ายภาษีที่สูงกว่ารถยนต์ทั่วไป และสูงกว่ารถกระบะ เพราะเป็นการคำนวณแบบรถยนต์ส่วนบุคคลเกิน เจ็ด ที่นั่ง ยังไม่นับรวมเรื่องของป้ายทะเบียน หากต้องนำมาใช้วิ่งรับจ้าง ต้องเปลี่ยนจากป้ายขาวเป็นป้ายเหลือง ซึ่งก็จะมีเรทอัตราการเสียภาษีที่แตกต่างกันออกไป รวมไปถึงค่าประกัน พรบ และค่าใช้จ่ายสำหรับการเข้าร่วมงานรถตู้ในรูปแบบต่างๆ เท่ากับว่าหากคิดจะวิ่งงานรถตู้ก็ต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเกินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทขึ้นไป ถึงจะพออยู่ตัวเฉลี่ยเป็นค่าผ่อนรถ ค่าน้ำมัน ค่าบำรุงรักษา และถ้าหากลงทุนด้วยการซื้อเงินสด ก็จะทำให้เราเบาค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ และสามารถนำรถตู้มาใช้หารายได้เสริมที่มีอิสระมากขึ้นด้วย วิธีสร้างรายได้จากรถตู้ หนึ่ง รับส่งพนักงาน คล้ายกับการรับส่งนักเรียนแต่เปลี่ยนเป็นพนักงาน โดยเฉพาะพนักงานบริษัทต่างๆ หรือจะเข้าร่วมกับรถตู้ในท่าอากาศยานสำหรับรับส่งผู้โดยสารต่างชาติ ก็เป็นอีกทางเลือกน่าสนใจ แต่ใช่ว่าใครจะเข้าไปก็ได้เลย จำเป็นจะต้องหาช่องทางในการเข้าถึง ซึ่งก็อาจจะมีข้อกำหนดที่เราจะต้องปฏิบัติตาม แต่ถ้าหากเข้าร่วมได้ก็จะมีรายได้ดีเลยทีเดียว สอง รถตู้นำเที่ยว เป็นการใช้รถตู้พาคนที่สนใจไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตามแต่จะเหมา ส่วนใหญ่คิดค่าเช่าเป็นรายวัน ราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อวัน ขึ้นอยู่กับลักษณะงาน โดยราคานี้ไม่รวมค่าน้ำมันในการเดินทาง โดยส่วนใหญ่รถตู้นำเที่ยวลูกค้าจะเลือกรถตู้ที่ไว้ใจได้ มีประวัติการขับรถที่ดี และบริการลูกค้าดี ซึ่งเราสามารถฝากแปะโพสต์ในอินเทอร์เน็ต หรือเข้าร่วมกับก๊วนรถตู้ที่เรารู้จัก ที่ส่วนใหญ่จะมีการช่วยเหลือในลักษณะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มีการโยนงานให้กันในกรณีที่รับงานไม่ทัน ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่ดี สาม วินรถตู้ เป็นรถตู้ที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าที่จะมีคิววินรถตู้วิ่งไปตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในกรุงเทพ และวิ่งออกนอกต่างจังหวัด การเข้าร่วมกับวินรถตู้เหล่านี้ เราต้องติดต่อกับทางเจ้าของวิน ซึ่งอาจจะมีข้อตกลง มีค่าใช้จ่าย และมีกฎระเบียบในการปฏิบัติต่างๆ ข้อดีของการเข้าร่วมวินรถตู้คือ ทำให้เรามีเพื่อนในแวดวงรถตู้ด้วยกันมากขึ้น และได้รู้จักผู้โดยสารมากขึ้น ซึ่งถ้าเราบริการดี ขับรถดี ก็อาจจะมีคนประทับใจ และเรียกใช้บริการงานอื่นๆ ที่ไม่ใช่การวิ่งวินรถตู้ในอนาคตได้ สี่ รถตู้รับส่งนักเรียน รถตู้รับส่งนักเรียนมีกฎระเบียบที่ไม่ใช่ใครจะเข้าร่วมได้ทุกคน โดยรถตู้ทุกคันต้องผ่านการรับรองจากโรงเรียนหรือสถานศึกษา โดยจะต้องนำรถเข้าตรวจสภาพ ณ สำนักงานขนส่งจังหวัดที่โรงเรียนหรือสถานศึกษาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ โดยจะได้รับอนุญาตครั้งละหนึ่งภาคการศึกษาเท่านั้น นอกจากนี้ผู้ขับรถรับส่งนักเรียนต้องได้รับใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปี หรือได้รับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะ หรือเป็นผู้ขับรถตามกฎระเบียบว่าด้วยเรื่องของการขนส่งทางบกซึ่งต้องไม่เคยมีประวัติเสียหายอันเกิดจากการขับรถมาก่อน รวมถึงต้องมีผู้ควบคุมดูแลนักเรียนประจำรถ ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี ประจำอยู่ในรถตลอดเวลาที่ใช้รับส่งนักเรียนด้วย ห้า รถตู้ให้เช่า การลงทุนทำธุรกิจในรถตู้ต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูง เนื่องจากรถตู้รุ่นใหม่จะมีราคาแพง เช่นรถตู้โตโยต้าไฮเอทคอมมิวเตอร์ หลังคาสูง หากซื้อเงินสดราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งอย่างน้อยต้องใช้ สอง คัน เป็นเงินลงทุนประมาณ สาม ล้านบาท แต่ถ้าซื้อเงินผ่อนต้องวางเงินดาวน์ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทต่อคัน ซึ่งลักษณะให้บริการเช่ารถตู้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบชั่วคราวระยะสั้นๆ เป็นการให้เช่าในสิทธิลูกค้าเลือกที่จะใช้บริการ เป็นรายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน รถตู้ที่ให้เช่าอาจจะมีหลายรุ่น หลายขนาดตามความต้องการของลูกค้า พร้อมทั้งให้บริการคนขับหรือลูกค้าเลือกขับเองก็ได้ ทางนี้ผู้ให้บริการจะเติมน้ำมันรถให้เต็มถังก่อนส่งรถให้ลูกค้า และเมื่อลูกค้านำรถกลับมาคืนก็ต้องเติมน้ำมันเต็มถังเช่นกัน การสร้างรายได้จากรถตู้อีกหนึ่งวิธีคือ การเปลี่ยนรถตู้เป็นฟู้ดทรัค ส่วนใหญ่จะใช้รถตู้มือสองมาดัดแปลงสำหรับการเปิดร้านขายเครื่องดื่มอาหาร โดยมีช่างผู้ชำนาญงานที่รับจ้างดัดแปลงรถตู้ให้เป็นฟู้ดทรัคตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งก็ต้องใช้เงินลงทุนเบื้องต้นพอสมควร ขึ้นอยู่กับรูปแบบในการดัดแปลงเป็นสำคัญด้วย
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ